Without you.
เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Ro_playzTV วันนี้เราจะมาเล่น Game Game ที่ชื่อว่า Natural Disaster Survival ก็ชื่อก็ไม่ได้ออกยากมากถ้าเล่นกันบ่อยๆนะ ก็วันนี้เห็นมีลูกโป่งแต่ว่าจะไม่ได้จะไม่โกงแต่อย่างใดนะ ก็แต่ว่าก็จะไม่ไม่โกงเออ ก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะ เป็น เอฟ ซี ช่องผมนะ ก็เป็นแฟนคลับนะ ก็ ก็วันนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายก็คือเติมนะ เพื่อเอามาแจกคุณผู้ชมนะ แล้วก็แต่งตัวด้วย นี่ ก็ผมได้สร้าง Group Roblox ไว้แล้วก็อย่าลืมไปจอยกันด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวผมก็ทำเสื้อออกมานะ วันแรกเดี๋ยวผมจะลองลองออกฟรีก่อนโอเคปะให้ลองใช้กันฟรีๆก่อน ให้ลองเอาไปลองดูกันฟรีๆก่อนอย่างแรก วันแรก ให้ไปลองใช้เสื้อกันฟรีๆก่อน ให้ลองนะ เดี๋ยวจะลองทำเสื้อหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ โอเคป่ะ เดี๋ยวลองทำขึ้นมา นั่นแหละ มีลูกโป่งหรือแต่ไม่ แต่ไม่โกง อ่ะ โอเคคุณผู้ชมแล้วก็จะไม่โกง มีลูกโป่งแต่ว่าเขาก็จะไม่โกงนะ เออ จะเป็นคนที่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะ นะ ลูกโป่ง ลูกโป่งมีทำไมก็ไม่รู้ ซื้อมาก็ไม่รู้ ซื้อมาทำไม เอ้ย เฮ้ย เราต้องท้าฮะ ท้าฮะ ท้าทายอำนาจนะ โดยการไปอยู่ข้างบนสุด แต่อาจจะเป็นแอซิดนี่ก็ได้นะ ฝน ฝนกรดก็เป็นไปได้ มาขึ้นไปเรื่อยๆ Flood Peace โอ้ใกล้ถึงแล้วเนี่ย โอ้ย ยอดสูงสุด อือหือจะถึงยอด ว้าว เอ้ย นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วไง ว่าแล้วต้องมีฝนกรดไง ว่าแล้ว ลงมาข้างล่างเลย ไปข้างล่าง เออ ข้างล่าง ข้างล่างเริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มออกอาการแล้ว เริ่มออกอาการแล้ว โอ้ย เริ่มออกอาการแล้วว่ะ อาการหนักขึ้น อาการหนักขึ้น โอ้ ข้างล่างมาถึงแล้วเหรอวะ เดี๋ยวเลย อ๋อ มาจากตรงนี้ แล้วต้องอยู่ตรงนี้ อ่า ตามทฤษฎี อ่ะ ตามทฤษฎีเขาเขาสามารถตกมาข้างๆได้แล้ว ตรงนี้ตรงกลางน่าจะไม่เป็นไร อ่า ตามทฤษฎี โอเค มีก้อนเมฆอะไรเนี่ย ก้อนอะไรเนี่ย เอ๊ะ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  อือฮึ อ่าฮะ ผมบอกว่าแขกรับเชิญก็เป็น เอฟ ซี ผมนะ ก็ ก็ใครที่อยากจะมาเล่นกับผมก็สามารถมาเล่นได้นะ แล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord กันด้วยล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ กดกระดิ่งเพื่อได้แจ้งเตือน แล้วก็จะได้เมนแรกก่อนใครนั่นเอง อืม นี่คนนี้เขาก็เติมเหมือนเราเลย มีปีก ปีก ปีกไม่ใช่อันเดียวกับเรา แต่ว่าราคาเท่ากันนะ หรือว่าซื้อดีไหมเอ่ย อืม ซื้อดีไหม Power Up ร้อย Robux เหลืออีก สี่พันแปดร้อย Robux อืม ผมพยายามจะใช้แบบประหยัดอะ คุณผู้ชมเข้าใจว่าประหยัดไหม ประหยัดนะ อืม ขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า จะบอกว่าสี่แต่ก็ไม่ใช่ นี่จะไม่โกงเห็นไหม ไม่มีลูกโป่งแต่ก็จะไม่โกง ไม่โกงนะ เวลาเราจะไปขึ้นก็ไม่ใช่ลูกโป่งขึ้นไปอย่างนี้ เฮ้ย Sandstorm ไปอยู่ข้างในเลย เห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว ไปแล้ว Sandstorm อยู่ตรงนี้ละกัน นี่ นั่น ชัดเจน ชัดเจน ชัดแจ๋ว ชัดเจน ชัดแจ๋วว่ะ ชัด ชัดแจ๋วเลย ใช่แน่นอน น่า โอ้ย ไม่ใช่ Sandstorm ผม บิสเบสาโอ้ นึกว่า Sandstorm อืม นึกว่า Sandstorm ว่ะ อืมฮึฮึโอ้ยโอ้ยบล็อกอะไรมาบัง เออ ดีดีดีทำให้อุ่นขึ้น อุ่นขึ้น อุ่นขึ้นมากกว่าเดิม เอ้ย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 ตรงนี้ ตรงนี้ ฮึม โอ้ ฮะ โอ้ ว้าว อืม ที่ตรงนี้ที่เดียวที่ตรงนี้ยังไม่ขึ้นสโนว์ เฮ้ย เฮ้ย เลือด อือ มีปีกหนาบังหิมะได้ ไม่เกี่ยว มันคือเหมือน เหมือน อ c เซสซอรี่อะนะ เอาไว้แต่งเพิ่ม ฮึ มีปีกหนาบังหิมะได้ แต่มันบังหัวไม่ได้ บังได้แค่ตรงข้างๆ เฮ้ย เปิดเผยหน้าจริงออกมา ได้ไหม เปิดเผยหน้าจริง นี่ใส่หน้ากากเนี่ยหน้ากากโค้ด อะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ตอนนี้ขยายแล้วไม่ได้แล้วตอนนี้ มันติดแงบอยู่ข้างใน ปึ๊บ โอเควันนี้แหละขยายไปโอ้ เย้ แล้วคนนี้เป็นคนไทยเหรอ ดีวิว เอ็ม โฟร์ เอ็น แซด ไหนใครวะเนี่ย ขอดูหน้าหน่อย อยู่ไหมตอนเนี้ย อ๋อนี่นี่นี่คนนี้เขาไม่ใช่คน คนคนไทยนี่หว่าไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่ามั้ง ไม่น่ามั้งไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้งอะนะจึ้ง มาแล้ววู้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  พูดเอาขึ้นมาแต่ไม่ใช้เห็นไหม นี่ ไม่ใช้ไงเราต้องไม่โกง ต้องเท่าเทียมเฮ้ย Sandstorm ชัดเจน ชัดเจนจ้า โอเคชัดเจนจ้า ชัดเจนจ้า ชัดเจนเลยจ้า โอ้ชัดเจนเลย ชัดเจนทุกอย่าง ทุกอย่างชัดเจนหมดเลยชัดเจน อืมชัดเจนมากๆ ชัดเจนมากๆชัดเจนมากๆ อือหือ อืม ฮะ เฮ้ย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 เอ้ย แป๊บนึงนะปิดก่อน ปิดปิดนี่ก่อนจะเปิดทำไมไม่รู้เดี๋ยวบอก ต้องไปด้านนู้นเหรอมีคนท้าทายอำนาจว่ะท้าทายอำนาจมืดเพราะฉะนั้นเราก็จะไปอยู่กับเขาด้วยแล้วกัน ยี่ นี่ถือว่าอย่างเงี้ยแต่ไม่แต่ไม่ใช้ นี่ อู้ มีลูกโป่งแต่ไม่ใช้ สุดยอดจริงๆ ไม่เดี๋ยวก่อนนะท่าเดียวกันป่าวะ เดี๋ยวก่อนใช่หรือไม่ เออ ไปแล้วจ้าไปไปแล้วจ้าไปกันไปกัน เราจะไปอยู่ตรงนี้กันดีกว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ ปิ้ว ปิ้ว นะฮ่าสุดยอดไปเลย เราควรบูทดีไหมร้อย Robux ลงทุนเหลือเกิน ลงทุนเหลือเกิน ฮะ ลงทุน ลงทุนเนาะ ฮะ เสียร้อย Robux เพื่อหนึ่งคลิป อืม หนึ่งลงทุนเลย มันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าอยู่ดีนะ อืม ฮะ ยัง ยังไม่ ยังไม่ดีที่จะลงทุนอะไรเนี่ย ฮะ ไอวี่ ไอวี่จ๋าเรารักไอวี่นะ วัด ใครวะ V O R N บอกแล้วก็บอกว่าอะไรกันนี่ อะไรกันนี่ ไอวี่จ๋าเรารักไอวี่นะ ใครวะ ไอวี่ไหนวะ อืม อะไรกันนี่ ว้าว ว้าว ไอวี่จ๋าเรารัก ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวฉันไปดูข้างบนดิ มีเที่ยว shower ห้า เราจะเป็นพวกชอบท้าทาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ได้มองด้านหลัง คนที่ใจไม่ถึงเห็นไหม ตายกันหมดเห็นปะ เห็นพวกใจไม่ถึงไหม ก็ต้องตายเห็นปะ เออ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เสียว ต้องไปดูข้างบน ฮะ เสียวมาก ต้องไปดูข้างบน มาดูข้างบน นี่ นี่ เห็นไหม พวกใจไม่ถึงก็เริ่มตายกันทีละนิดทีละหน่อย เราไปนอนแล้วนะ บาย บาย นี่เดี๋ยวหรือว่าเขาออกไปแล้ววะ เห็นไหม ออกไปแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันบอก นู่ ไปนอนแล้วเหรอ นอนเร็วจังเลยแป๊บนึงนะ สามทุ่ม อ๋อ โอเค โอเค เหตุผล ก็เหตุผลที่ ที่เขาไปนอนนี่หว่า โอ้ สามทุ่มเพิ่งรู้ตัวเนี่ย เพิ่งรู้ตัวว่าอาจตอนสามทุ่ม สุดยอดไปเลย อืม สุดยอด สุดยอดเลยมาอัดอะไรตอนสามทุ่มก็ไม่รู้ <laughs> เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงแล้วกัน เพราะว่า อืม มัน มันเริ่มดึกแล้วเนาะ ใช่ไหม มันเริ่มดึกแล้วนะ ใช่ อย่างที่บอกว่ามันเริ่มดึกแล้วนะ มันเริ่มดึกแล้ว อะไรอะไรโบกมือ เหมือนรู้เหรอ เหมือนรู้ ฮะ เพิ่งรู้ตัวนะคุณผู้ชมว่าอัดตอน ว่าอัดตอนนี่ โอ้โอ้โอ้ เลือดจะตายว่ะ นั้นไปฆ่าตัวตายเลย ไปเลย วิววูมาเลย เหือ อะไรคือ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
วิเจียวะใครวะ ใครวะ โอเค ตอนนี้เสียงก็จะก็จะเงียบลงนิดนึง เพราะว่านี่มันนี่มันก็ดึกแล้วนะคุณผู้ชม นี่มันก็ดึก ดึกประมาณแบบสามทุ่มแล้วนะ เออ ตอนนี้ ฮะ ก็ต้องใช้ความไม่ดังมาก เพราะว่าห้องก็เงียบๆแล้ว ไม่มีเสียงรบกวนนะตอนนี้ ก็ถือว่าอัดเกมได้สบายเลยคุณผู้ชม เนี่ยแหละต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลยสุดยอด ไม่โกงไม่โกง พึม อ้าว อ้าว เอาเอาปีกโดนไม่เป็นไร เหตุการณ์มันจะคืออะไร ไปดูกัน ฮึไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในคุกไหม นี่อะไรเนี่ย นี่คือคุก prison อืม คุกเต็มเลย ปึ๊บ จึ๊บ อ้าว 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 เฮ้ย จะตายเหรอ จะตายเหรอ อ้าว อ้าว ฮะ ก็ตอนนี้โรเบซ่าก็มีกลุ่มใหม่ก็ไปเข้ากันได้นะ ทิ้งไว้ใต้ description นะ แล้วก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ด้วย ก็อย่าลืมไปจอยกลุ่มกันนะ จอยกันมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมจอย Discord ด้วยนะ จะได้เผื่อเวลาแจกนะ จะได้แจกได้ง่ายๆนะ อืม ตอนนี้เลือดเหลือต่อยแค่สามหมัดก็ตายแล้ว ตอนนี้ต่อยสองหมัดก็ตายด้วยซ้ำ นี่ ตอนนี้ก็เหลืองเหลืองเขียวๆกันหมดแล้วตอนนี้ ปิดอะไรทุกอย่างตอนนี้ เย็นแล้ว ฮึ เป็นสี ต้องตาย เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮึ มันรู้เหรอ มันรู้ว่าทำ YouTube อยู่เหรอ มันรู้เหรอ รู้ว่าอัดคลิปเหรอ รู้ว่าอัดคลิปเหรอ ฮึ โอเค เดี๋ยวไปรอบสุดท้ายและรอบนี้ แล้วก็จบคลิปกัน แล้วก็จบคลิปเลย มา รอบสุดท้าย ฮึ รอบสุดท้าย เร็วๆ ปึ๊บ โอเค ไป อะไรวะ ไอวี่จ๋าไอวี่ใครอะ
A few moments later.
สดี มา นี่คือรอบสุดท้ายละ ของวันนี้ เอ๊ะ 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 โอ้โห โอ้โห เสียงตาย เอ้ย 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 เฮ้ย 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 เออ เออ เฮ้ย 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 โอเค เอาละคุณผู้ชมแล้วก็ขอจากลาคุณผู้ชมกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะที่เข้ามาดูกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าหรือรับชมหน้านี่แหละ แล้วเจอกัน บาย